อืม ก็เอาแล้วครับกับเรื่องของผมนะครับมาอยู่เมื่อเดิมวันนี้ก็อยู่ในเกมของ Minecraft อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ เอ็น จี Lightbird อยู่ในเกมฮังเกอร์เกมนะ อ่าทำไมเอ่อท่านผู้ชมสงสัยนะทำไม เอาวันนี้ผมไม่รีวิวจะแพ็กเพราะว่าที่ผมบอกว่าไอ้คลิปนั้นอะที่รอคลิปหน้าก็คงต้องขออภัยด้วย ก็เพราะว่าไม่ใช่แพ็ก ผมหาชื่อลิงก์ไม่เจอ ก็ก็เลยต้องหาต่อไปนะ แล้วก็ใช้ตัวอัดใหม่ชื่อตัวอัดชื่อว่า เอส ซี อาร์ Pro นะ สองด้วย เพราะว่าตัวอัดเก่ามันไม่ค่อยดีนะถ้าผู้ชมก็เห็นมันจะชอบแหลกแหลกสไปซ์อ่ะ เออ ที่แหลกพอผมแหลกมันก็แหลกกระตุกไปเลย แต่ เอส ซี อาร์ Pro ไม่นะครับ <coughs> มาเล่นทั้งเกมต่อภาคสอง ใช้ skin ผู้หญิงผมสร้างเอง สร้างเองเลยนะเนี่ย ไม่ได้ใช้ ไม่ค่อยได้ใช้ ซุปเนี่ย นี่ใส่นะโพ เอนเดอร์โพ เอนเดอร์โพ จะค่อยใช้ ทำไมผมไม่มุดไปหรอ เกลียดได้ไปไปไปหากล่องข้างนอกหากล่องไอสัตว์ลอยเฮียเนี่ยแหละ ของสวยกูก็หนีเอาดิเอาไงเอาไง ลื่นกันเลยทีเดียวเชียว ให้ตีก็ได้ยัง น่าตีกันได้ อย่าลืมกูมี Ender Pearl ไอสัตว์ จะลอยอีกคนนึงเหรอ ไม่ทันแดก Ender Pearl ที่เป็นรูปไข่อะไข่ ไข่ไหมครับไข่ซื้อไหมครับจะกลับแล้วอุ้ยเหี้ย จะเข้าเมนแล้วครับ โอ้ fuck เห็นประโยชน์ของ Ender Pearl เยอะสัตว์ มันทำให้เรารอดจากการเกือบตาย อย่างอนาถ เชี่ย บางคนถามว่าเพลงที่ผมเอามาประกอบอะ ชื่อเพลงชื่อว่าอะไร เออ ผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างอะ คลิปแรกผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ครับเกมอะ ผมไม่รู้ผมได้มายังไงเอ็นโผผมก็แค่ เอ่อเข้า เอ็น จี ไลน์มาก็ล็อกอินแค่นั้นมันก็มันจะบอกชื่อยศให้เลย เออ มันก็สุ่มไปเรื่อยๆแต่กูได้ไอ้ไข่บ้าๆนี้ก็ลองเลย ก็เรื่องที่ดีแล้วกันกูชอบสายทีมากที่สุดไอ้สัตว์แม่ง What the fuck you ตอนนี้ของก็กากกระลวกกระลวกเลยอยากได้กล่องกล่อง สวรรค์ บันดาลให้กูเอ้ยยึดเคมีมังกรด้วยว่ะ เดี๋ยว กูเล่นแบบนี้มาตั้งนานก็เพิ่งเห็นมังกรตัวเอฟ เอ๊ะชื่อกล่องมั้ยวะ เย็ดเคหิน อ่า ถ้าผมพูดคำหยาบก็ต้องขออภัยด้วยเลยนะนะที่นี้ เพราะ รายการนี้เออเถื่อนหน่อย เออคนกันเองไอ้สัตว์ ยัดเค มันดานให้กูแล้วสองกล่อง โอ้ยเหี้ยไปกลางดีกว่าครับดับเหล็ก โอ้ยเย็นแม่ ใช้ขวานเหล็กเดี๋ยวไปลงไปกลาง เฮ้ยขวานเหล็กกูหาย เฮียช่างแม่ง กลางครับ ไม่มีตัวอะไรมาตัวแล้วนะโอ๊ะโอ๊ะ รู้สึก frame rate จะเล่นนะเนี่ย รู้สึกหลักๆไง <coughs> จิตเคเพชรอันหนึ่งก็ไม่ต้องการหรอก มันมีเพชรมีนี่มีนั่นนี่ มีนู่น รีบวาร์ปก็รีบวาร์ปรีบคราฟแล้วก็รีบวาร์ป มันคงไม่ได้ยศเอ็นเดอร์โพหรอกมั้ง ฮึบฮึบ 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 เขี่ยเอาจนเจ็บก็จนได้ สักกระดาไม้เลยนะไอ้เหี้ยนะ ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วไอ้สัตว์ เป็น วี ไอ พี ซะด้วย ออกไปจากส้นตีนกูดิ ออกไปออกไป ไป กูจะเข้าเขาเขา ดาว เอาแบบเลยก็ฟาดฟาดแล้วก็ฟาด อย่าเล่นกันเลยดิไม่หนุกด้วยเหี้ยวาบ วาบบ๊ายบาย Oh the fuck ให้ตายเถอะซาร่า เราไม่ไหวจริงๆเมื่อกี้ ใครจะสู้ชุดเพชรไหววะ อีเหี้ยกูไม่ใช่พี่ซีนะเว้ย คลิปนี้ต้องยาวแน่เลยสัตว์ นั่นไงอยู่นั่นไง เฮ้ยคนธรรมดานี่ว่า เอาสิเดี๋ยวจะปัดลอยให้เลย ไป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  ตาดาตาดา ตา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  ใกล้จะเปิดเทอมแล้วผมก็ไม่ลงคลิปมากนะโอ้โอ้โอ้ ฟาดเข้าอ่ะเจ็บอ่ะดิ เดอ อันได ไปไหนไปไหนอันดอย ไอ้กี้กูตีมันโดน ก็ข้าหรือว่ามีใครมาเสือก เดี๋ยวต้องดูชื่อ เนี่ยนอนตายเลย วิน เฮ้ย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 ไอ้เหี้ย ใส่หล่อยนะมึงอ่ะ ใครชอบกดไลค์นะครับชอบมากๆกดซับนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมมากครับ บาย กูต้องปิดคลิปแบบนี้อ่ะ อ่า
Fuck you, fuck you very, very much.